What does your father do? อุ้ยข้อนี้ง่ายมากเลยอะเจตนาเขาถามอะไรลูก พ่อทำอะไร เออ พ่อทำอะไร อะ ข้อนี้เขาถามอะไร พ่อทำอะไร เขาถามกิจกรรมที่ทำหรือเขาถามอะไรคะ อาชีพดีมาก หนูต้องรู้นะ เวลาถามว่าพ่อทำอะไร ไม่ใช่แบบ พ่อทำงานบ้านอยู่ <laughs> ไม่ใช่ เขาเป็นการถามสิ่งที่เรียกว่า job นะคะ ก็คืออาชีพนั่นเอง เจตนาของมันค่ะ คือการถามอาชีพค่ะ ฉะนั้นนะคะ พอถามอาชีพปุ๊บ ตอบข้อไหนเลย ตอบข้อ 1 ถูกต้องค่ะ He is a dentist ก็คือพ่อเป็นหมอฟันค่ะนะคะนี่คือการถามอาชีพค่ะ ข้อ 2 ไม่ใช่บอกพ่ออ่านหนังสือพิมพ์ ไม่ใช่ ข้อ 3 นี่ยิ่งงงหนัก อ๋อพ่อก็ทำงานของเขาอะค่ะ คือตอบมาไม่มีคอนเทนต์อะไรเลย และต่อมาข้อที่ 4 งงหนัก อ๋อพ่อจำเป็น พ่อมีความต้องการจำเป็นที่จะต้องไปหาหมอฟัน อันนี้ก็ไม่ได้นะคะอ่ะโอเค ทีนี้พี่เสริมให้นิดนึง มันมีเกี่ยวกับเรื่องของการถามอาชีพ เขาใช้คำถามว่า นี่เลย ขอลบก่อนนะ ถามว่า What are you ค่ะ หลายๆคนพอเห็นคำถาม What are you คุณเป็นอะไร ฉันเป็นคน <laughs> ไม่ใช่จำไว้นะคะว่านี่คือการถามอาชีพนะคะทุกคน และสำนวนอีกสำนวนหนึ่งที่ใช้ในเรื่องของการถามอาชีพค่ะ เราจะใช้คำว่า make a living หรือว่า earn a living อันนี้หนูต้องเอาไว้ หนูจะเห็นนะคะว่าข้อสอบใน part เนี้ยเขาอาจจะออกแบบแปลง่ายๆเลยก็ได้อย่างข้อแรกอะ how many อย่างเงี้ยหนูแบบโอ๊ยอันนี้คือเขาประทานคะแนนให้หนูแล้วอะหนูต้องเอาให้ได้ แต่ว่าเขาอาจจะใช้สำนวนที่ยากขึ้นมานิดนึงเนี่ย make a living earn a living นะคะ มันไม่ได้แปลว่าทำอะไร สร้างอะไร แต่มันแปลว่าอะไรคะ คุณทำอาชีพอะไรอะงานของคุณอะ occupation นี่คือการถามเรื่อง job หรือว่าเรื่อง occupation นะคะโอเคนะ คืออย่างที่พี่บอกมันมีเวลแบบเวลธรรมดา เวลธรรมดาก็คือแบบ เออ ก็ทั่วๆไปใช่ไหมกับอีกอันนึงก็คือแบบว่าเป็นเวลที่ขึ้นมาหน่อย คือมีการใส่สำนวนแทรกเข้าไป